หลังจากที่เรา connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ TVA Monitor ก็จะแสดงรายละเอียดแล้วก็หมายเลข ไอ พี นะครับ ให้เรารับทราบว่าเป็นหมายเลข ไอ พี อะไรนะครับ แล้วก็ที่ LINE นะครับผม ที่ LINE ก็จะมีข้อความปรากฏขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ในส่วนของ LINE นะครับ ข้อความแรกนะครับ ข้อความแรกนะครับ จะเป็นข้อความที่แจ้งเกี่ยวกับขยับแล้วนะครับ แจ้งเกี่ยวกับหมายเลข ไอ พี นะครับ ขอโทษครับ หมายเลข ไอ ดี นะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้ในการส่งคือ สามสิบห้า นาทีต่อครั้ง อันนี้เปลี่ยนได้นะครับ ต่อไปครับผม ข้อความอื่นๆนะครับ เวลาที่มีการรายงานทุกๆ สามสิบห้า นาทีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชนิดแบตเตอรี่ ระบบ สิบสอง โวลต์ สถานะปกติ ชาร์จ หรือ discharge นะครับ เปอร์เซ็นต์ ดี โอ ดี นะครับ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแรงดัน สิบสองจุดเก้า โวลต์ นะครับ กระแส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แอมป์ กำลังงาน ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะ เป็น ศูนย์ วัตต์ แล้วก็ชาร์จเนี่ยหมายความว่า หน่วยพลังงานนะครับ ที่ได้ชาร์จสะสมไว้นะครับ ก็คือมาจากแผงโซลาร์เซลล์ครับผม จ่ายให้ระบบตอนนี้สะสมรวมทั้งหมด ศูนย์จุดห้า กิโลวัตต์ ศูนย์จุดห้า หน่วย ใช้งานก็คือออกจากแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ หน่วย สองตัวนี้จะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะการชาร์จเนี่ยนะครับ อาจจะมีค่ามากกว่าการใช้งาน เพราะว่ามันจะมีลักษณะของกระแสไฟฟ้าที่ใช้ชาร์จเพื่อเลี้ยงนะครับ เลี้ยงระบบนะครับ ตัวเลขนี้ก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปครับ อันที่สำคัญก็คือความจุ ความจุนั้นถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยจะเป็น ศูนย์ เอ เอช นะครับ ศูนย์ เอ เอช และเมื่อมีการใช้งานเนี่ยก็จะลดลงครับ ติดลบไปเรื่อยๆ ตอนเนี้ยหมายความว่าใช้งานผ่านไปแล้ว หนึ่งจุดเจ็ดสี่ แอมป์ นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เราเนี่ยมี หนึ่งร้อย แอมป์ ก็แสดงว่าใช้ไป หนึ่งจุดเจ็ดสี่ แอมป์ ละ ใช้ไปส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสังเกตเนี่ยว่าแบตเตอรี่จะเริ่มลดลงเท่าไหร่เนี่ยเราก็ดูว่าตัวเลขเนี้ยมันสะสมมากแค่ไหน เช่นสะสมถึง ห้าสิบ ของ หนึ่งร้อย แอมป์ ก็แสดงว่าใช้งานไปเกือบเกินเกือบครึ่งแล้วแบบนี้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยจะเป็น ศูนย์ เอ เอช นะครับ เต็มก็หมายความว่าพร้อมใช้งาน อุณหภูมิเฉลี่ยครับผม บรรทัดที่หนึ่งนะครับ สามสิบจุดหก องศาเซลเซียสนะครับ เฉลี่ยทั้งสี่ตัวเลย แล้วก็แต่ละจุดนะครับ จุด A B C D ก็จะเป็นอุณหภูมิต่างๆกันไป นะครับ ที่เราเอาไปติดตั้งไว้ในตำแหน่งต่างๆ เช่นขั้วบวกแบตเตอรี่ ขั้วลบแบตเตอรี่ หรือว่าเบรกเกอร์ จุดที่เราสงสัยหรือมีความกังวลว่าจะมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ เราก็เอาเซ็นเซอร์ไปติดตั้งไว้ นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปก็จะเป็นการตั้งค่าในแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ แล้วก็การ test High Cut Low Cut แล้วก็อุณหภูมิ ในส่วนของการรายงาน ของ LINE นี่นะครับ อยากจะให้ดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่ามันจะมีไอคอนนะครับที่เป็นลูกศรขึ้นกับลงนะครับ สังเกตนะครับ ด้านท้ายแรงดันกระแส ความจุ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยนะครับ จะมีลูกศรขึ้นลงนะครับ ให้เราสังเกตว่าถ้าเป็นลูกศรขึ้นลงขนาดเล็กนะครับ จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง แรงดันหรือกระแส กับรายงานครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้ว นะครับ อย่างนี้ก็คือแรงดันเพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้ว แรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้แรงดันลดลง จากครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้อุณหภูมิลดลง แต่ถ้าเกิดเป็นลูกศรใหญ่นะครับ ลูกศรตัวใหญ่ๆ มาดูนะครับ ชิป ถ้าเป็นลูกศรตัวใหญ่เนี่ยให้ ให้เราเข้าใจว่าเป็นลักษณะของ แรงดันที่ลดลงจากครั้งที่แล้วเหมือนกัน แต่เป็นจุดที่ต้องระวังก็คือว่า ค่ามันใกล้เคียงกับ low cut ถ้าถ้าดูแบบนี้นะครับ สิบสองจุดสาม เนี่ย ผมตั้งไว้ สิบสองจุดหนึ่ง มันมันใกล้เคียงแล้ว กับ low cut ถ้าเป็นลูกศรใหญ่เนี่ยให้เรามันตรวจสอบว่าระบบเราเนี่ยใกล้ถึงจุดที่เราตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ถ้าเป็นลูกศรเล็กก็ไม่เป็นไร นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นข้อความเตือนแล้วว่า มี ลักษณะที่ แรงดันหรืออุณหภูมิเนี่ยใกล้เคียงแล้วนะครับ LINE เราจะเตือนก่อนหนึ่งครั้งครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ ถึงจุดที่เราตั้งไว้ ตรงนี้เห็นไหมครับ แรงดันผิดปกติ อันนี้คือเครื่องทำงานแล้วนะครับ นะระบบตัดไปแล้ว นะครับ เราจะมีการเตือนก่อน เตือนอยู่เรื่อยๆ แบบนี้ครับผม เตือนอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดถึงจุดที่ต้องตัดระบบแล้วเนี่ย ก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมาประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วก็ตัดระบบ นะแล้วก็มีข้อความว่าให้ตรวจสอบแบตเตอรี่แบบนี้ครับ